สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายสมพาพี่น้องมาชมหน่อสับปะรด หน่อที่เกิดติดดินกะเริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง เพราะว่ารากเขาหาอาหารได้เนาะ ส่วนแขนงที่เกิดใต้ใบเนาะ ใต้ใบเขาเนี่ย กะหลายพี่น้องเกิดขึ้นเรื่อยๆ ทยอยเกิดเรื่อยๆพี่น้อง ยายสมก็ยังสิขยายปลูกเรื่อยๆอยู่พี่น้อง รอโอกาสก่อนนะคะ อันนี้คือสับปะรดเมื่อยายสมปลูกกลางปีที่แล้วเนาะ ที่ยายสมเอาฟางห่มไว้พี่น้องลูกใหญ่เลย ข้อเสียของฟางก็คือ เวลาลูกเขาใหญ่ก็เฮ็ดให้ต้นเอ็นเอียงเนาะ บ่คือเอาใบหุ้มเอาพี่น้อง เอาใบหุ้มมัดเอาสิดีกว่าอยู่ แต่ละอย่างก็มีข้อดีข้อเสียนั่นนี่แหละ อีกอย่างก็ต้นห่างเนาะ เวลาเราปลูกอะ ถ้าปลูกชิดๆกว่านี้ก็สิถือว่าเป็นกำบังให้กันเนาะ แต่ละต้น เห็นบ่พี่น้อง ต้นเก่าๆนะ ทยอยออกหน่อออกแขนงเรื่อยๆเลย หลายคัก ปลูกง่ายพี่น้อง หมากนัด สับปะรดนี่ปลูกง่าย อันนี้ก็คือพันธุ์ปัตตาเวียเนาะ ข้อดีของพันธุ์นี้ก็คือลูกใหญ่พี่น้อง ลูกใหญ่ ใบก็บ่มีหนาม ใบเขาไม่มีหนามนะคะ เกิดหัวเร็วอีก เฮาบ่ใช้ฮอร์โมนกะติดลูกติดหัวได้ง่ายๆ 6 เดือนพี่น้อง หน่อที่เขาสมบูรณ์แน่ก็ 6 เดือนติดลูกนะคะ กลางปีที่สิถึงนี้กะต้องมีสับปะรดใหม่ติดหัวติดลูกให้ยายสมกินอีกแล้วแหละพี่น้อง ทยอยปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกไว้กินเองเนาะ เหลือกินกะแบ่งขายเนาะพี่น้อง หัวใหญ่บ่ใหญ่กะ อันดับแรกก็คือสายพันธุ์ ต้นเนาะ เฮาดูแลต้นใหญ่ลูกใหญ่ ต้นเล็กลูกเล็กแบบนี้ แล้วก็การคว้านหัวจุก คว้านยอดสับปะรดนะพี่น้อง อันนี้ก็มีส่วนทำให้ลูกเขาใหญ่ลูกเต่งเนาะ ได้น้ำหนักดี สำหรับต้นสับปะรดยายสมกะทยอยแทงหน่อออกแขนงเรื่อยๆพี่น้อง ออกดีออกคัก ตาสะอ่อนอยู่ ก็เป็นรุ่นๆไปเนาะพี่น้อง ดูแลง่ายเพราะว่าสับปะรดนี่บ่มีเพลี้ยมารบกวนพี่น้องไม่มีเพลี้ยไม่มีหนอนนะคะ หัวนี่แห้งใหญ่พี่น้องนี่ประมาณ 3-4 กิโลละ แต่ Yaisom บ่ ถอดออกเบิด <laughs> ค้านมัดนี่ ยังบ่แก่ อีกจักน้อยก็สิแก่แล้วล่ะพี่น้อง สับปะรดช่วงนี้ก็โดนแดดเผาพี่น้อง Yaisom ก็ บ่ได้ใส่ปุ๋ยขี้งัวแล้วก็ไม่ได้ใช้น้ำมัก รดน้ำอย่างเดียวเลยพี่น้องช่วงนี้ แดดฮ้อนค่ะโดนแดดเผาขาดน้ำขาดอาหารใบก็เลยเหลืองพี่น้อง เห็นบ้านอื่นเนาะ ฝนตกกัน แต่บ้าน Yaisom นี่ยังไม่ตกเลยนะคะก็ยังไหลหัวอยู่พี่น้องหมักนัด ยังได้กินเรื่อยๆช่วงนี้ก็ยังบ่ได้ออกหัวใหม่พี่น้องเพราะว่า Yaisom ปล่อยให้เขาออกธรรมชาติเลย บ่ได้บังคับบ่ได้ใช้ฮอร์โมนนะคะ ออกเองธรรมชาติพี่น้องเลย ได้กินอีกแล้วพี่น้อง Yaisom สิฮักเอาแต่หัวเขาอย่างเดียว บ่เอาควันนะ ก็ ประมาณ2 โลพี่น้องหัวนี้ ปลูกง่ายพี่น้อง แต่ว่าสับปะรดปัตตาเวียนี่เป็นสับปะรดช่ำน้ำพี่น้อง มีรสหวานอมเปรี้ยว ลูกใหญ่น้ำหนักดี ไม่มีหนาม ติดหัวเร็วปลูกง่ายดูแลง่าย ไผมักไผชอบก็ น่าปลูกนะคะ แตกหน่อแตกแขนงกันหลายพี่น้อง ขยายพันธุ์ได้ดี ได้หลายเนาะ น่าปลูกสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ